วันที่ 27 ตุลาคม 2565 นายธาราชมสมองเลิศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อูคอ ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอขุนยวม โดยได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มาเป็นคณะ ในขณะที่ดอกบัวตองบนดอยแม่อูคอ เริ่มบานแล้ว 10% มีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาเที่ยวชมความงาม และสัมผัสอากาศเย็นสบาย ซึ่งปีนี้คาดว่านักท่องเที่ยวจะมีจำนวนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา นายธาราชมสมองเลิศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อูคอ ได้กล่าวว่า ปีนี้ได้บูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมพร้อมทั้งด้านสถานที่ ความปลอดภัย และการให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ทั้งนี้กำหนดเปิดงานเทศกาลดอกบัวตองบาน บนดอยแม่อูคอ อย่างเป็นทางการในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นี้ ณ ศาลาแปดเหลี่ยม บนดอยแม่อูคอ และดอกบัวตองจะบานสะพรั่งเหลืองอร่ามเต็มดอย บนพื้นที่กว่า 500 ไร่ ไปจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาคม จึงขอเชิญชวนมาเที่ยวชมความงดงามของทุ่งดอกบัวตองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสอบถามรายละเอียดการเดินทาง และเรื่องที่พัก สามารถโทรสอบถามได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่อูคอ หมายเลขโทรศัพท์ 053 615 987
ถ้าณวันนี้ประมาณสัก 10% 10% ที่ดอกนะฮะ ถ้าจะให้พอถึงวันพิธีเปิดพวกนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 10-20% ได้ แต่ดอกที่บานสะพรั่งก็น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนพฤศจิกา ช่วงสัปดาห์ที่ 2 ที่ 3 ของเดือนเนี้ยจะบานสะพรั่งเต็มทุ่งเลยฮะ ส่วนนี้เราได้ความร่วมมือจากทางวนอุทยานโดยเฉพาะหัวหน้ามาโนชแล้วก็ท่าน นายอำเภอท่านนรพัฒน์นาทรัพย์ที่เข้ามาช่วยกำกับ ร่วมกับอบต.เป็นลักษณะเหมือนการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาคีต่างๆเนี่ยฮะ ทางงานทุกอย่างก็เตรียมตอนนี้ก็คือ 60-70% แล้วฮะเหลืออีกเก็บรายละเอียดบ้างเนี่ยฮะ การตื่นตัวของผู้ประกอบการเนี่ยท่าน จะสังเกตเห็นว่าตลอดเส้นทางที่เราเดินมาเนี่ยเราขับรถผ่านมาเนี่ยจะมี A-frame แล้วก็ ที่พัก ค่อนข้างเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็พร้อมที่รองรับ เจ้าหน้าที่ต่างๆที่เข้ามา แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามา จากนั้นการดูแลเรื่องความปลอดภัย หรือว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยเนี่ยเราร่วมกับทางอำเภอโดย ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่อำเภอ เจ้าหน้าที่วนอุทยานเนี่ยเราประสานเราจัดตั้งชุดที่เตรียมการแล้วก็ชุดที่ขับเคลื่อนชุดที่เคลื่อนที่เร็วสำหรับให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมนะฮะ การประชาสัมพันธ์เนี่ยผมว่าดีที่สุดคือช่องทางสื่อออนไลน์ครับผมจากนั้นจะเห็นว่าทาง Facebook ของอบตเนี่ยมีการติดต่อเข้ามาเป็นระยะระยะ อาจจะถี่ด้วยซ้ำไปช่วงนี้ครับเพราะฉะนั้นก็คือขอเชิญชวน ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวทุ่งบัวตอง ปี 2565 นี้ เราจะเปิดในวันที่ 9 โดยมีท่าน เชษฐาโมสิกลักษณ์เป็นประธานในพิธีเปิดนะฮะ แล้วก็ส่วนเรื่องสถานที่ต่างๆ เรามีเตรียมพื้นที่เตรียมที่พัก ร้านอาหารอะไรพร้อมที่รองรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะฮะ